เรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมพันเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ท่านประธานที่เคารพครับ รัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลหรือองค์กรอิสระเนี่ยเราต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ วันนี้ ผมเห็นว่าการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ เป็นการกระทำที่ ขัดรัฐธรรมนูญ เป็นข้อเนื่องจากมีข้อตกลง ระหว่างพรรคประชาชน กับพรรคภูมิใจไทย กรณีเลือกบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นข้อตกลงทางการเมือง ที่บ่อนเซาะ ระบอบประชาธิปไตย และทำลาย รัฐธรรมนูญ เนื่องจากข้อตกลงดังกล่าว มีในข้อ 4 เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาภายใน 4 เดือนจริง พรรคภูมิใจไทย ต้องดำเนินการด้วยวิธีใดๆเพื่อ ให้ รัฐบาล เสียงเป็นเสียงข้างน้อย นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก อันนี้แล้วก็ลงชื่อนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและนายอนุทินชาญวีรกุล ข้อตกลงดังกล่าว เป็นข้อตกลง ทางการเมืองที่สะท้อนให้เห็นการบิดเบือน รัฐธรรมนูญ ซึ่ง นายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นเสาหลัก จริงอยู่ ท่านอนุทินอาจจะมาโดยพรรคการเมืองแต่เมื่อมีข้อตกลงดังกล่าวจะทำให้เป็นการขัดรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐธรรมนูญในมาตรา ที่ 49 ก็คือว่า คือการกระทำ ห้ามบุคคลใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองถึงแม้ว่าข้อ 4 จะไม่ถึงโดยตรงแต่ลักษณะเป็นการ กร่อนเซาะและทำลายระบอบประชาธิปไตยและตัดกระบวนการการตั้งรัฐบาลโดยเสรีอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะเราก็ยอมรับว่ารัฐต้องปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัด ผมยังไม่ต้องพูดถึงคุณสมบัติเดี๋ยวผมจะขอพูดต่อไปถ้าไม่มีการเสนอว่าเป็นอาชญากรรมหรืออาชญากรทางประชาธิปไตยทางการเมืองอย่างไรดังนั้นเนื่องจากในเวลาสั้นๆ ถ้าเรา จะมีการจัด เลือกนายกรัฐมนตรีอยากให้มีการพิจารณาข้อตกลงดังกล่าวเพราะว่ามันมีการแถลงในสภาซึ่งรายละเอียดเน้น ทาง ผมคิดว่าทางพรรค ควรจะยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยข้อตกลงดังกล่าวเนื่องจากเป็นข้อตกลงที่จะ ถึงขนาดยุบพรรคการเมืองและที่สำคัญ หลักประชาธิปไตยนั้นเขาคำนึงเสียงข้างมากแล้วก็มาตราในรัฐธรรมนูญเนี่ยให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ถูกครอบงำใดๆอันนี้เป็นการครอบงำและเป็นการแลกผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งได้เป็นรัฐบาลอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะได้เป็นฝ่ายค้านเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ คุณไม่เห็นหัวประชาชนอันนี้จึงถือว่าผมจึงเห็นว่าควรจะเลื่อน เพื่อให้บรรจุ เลื่อนคำว่าเลื่อนนี่หมายถึงว่าไม่เลื่อนแล้วก็การเลือกตั้งนายกควรจะมีการวินิจฉัยให้ถ่องแท้เพราะเริ่มต้นก็ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญและที่สำคัญเป็นการทำลายประชาธิปไตยอย่างรุนแรงซึ่งน่าเสียใจผู้ทำลายเป็นพรรคที่ประกาศตัวเองว่า ยึดมั่นในประชาธิปไตยครับอันนี้จึงเป็นข้อเสนอที่ผมเห็นควรว่าไม่ควรเลื่อนครับ
ครับมีคุณณัฐพงศ์อาจจะใช้สิทธิ์พาดพิงใช่ไหมฮะเชิญครับอาจารย์ได้ครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เมื่อสักครู่ผมต้องขออนุญาตท่านประธานและเพื่อนสมาชิกจริงๆที่มีการกล่าวชื่อพาดพิงถึงผมถึงแม้จะไม่ได้มีการเอ่ยชื่อถึงเรื่องพรรคประชาชนอย่างชัดเจนแต่เราก็ทราบได้ว่ามีการพาดพิงถึงพรรคประชาชนเช่นเดียวกัน ท่านประธานครับผมอยากเน้นย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะครับว่าตอนนี้เรากำลังอภิปรายในญัตติในการขอเลื่อนระเบียบวาระ การที่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย นะครับกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใดยังเป็นอีกหนึ่งวาระที่เรากำลังจะต้องรอการพิจารณาต่อจากนี้อันนี้ประการแรก แต่ผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงจริงๆครับท่านประธานเหตุการณ์ที่เรา มองเห็นกันอยู่ว่าเกิดขึ้นในสภาเมื่อเช้าที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นความสับสนที่เกิดขึ้นจากเพื่อนสมาชิกว่าตกลงตัวเองเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล ความสับสนในการกล่าวชื่อพรรคการเมืองผิดว่าตกลงแล้วตอนนี้ตัวเองสังกัดอยู่พรรคไหน ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับท่านประธานผมขอเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งเห็นด้วย ว่าเกิดจากรัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยว จึงเป็นที่มาของวันนี้ที่พวกเราต้องการที่จะหาทางออกครับในการเปิดประตูหาทางออกให้กับประเทศมุ่งหน้าสู่การยุบสภาและจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องกับท่านประธานและรองประธานทั้ง3ท่านที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ครับเรียกร้องถึงเพื่อนสมาชิกทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านใดที่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้และเป็นหัวหน้าเป็นเลขาธิการเป็นผู้บริหารพรรคของแต่ละพรรคการเมืองครับ วันนี้เรามีญัตติที่สำคัญในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ถ้าเราเห็นว่าญัตตินี้มีความสำคัญและจำเป็นต้องเลื่อนขึ้นมาก่อน ผมขอเรียกร้องครับ หัวหน้าและผู้บริหารของพรรคการเมืองทุกพรรคขึ้นมาให้คำยืนยันกับสภาแห่งนี้ว่าถ้าเราจะโหวตนายกรัฐมนตรีก่อนเราจะอยู่เป็นองค์ประชุมและพิจารณาจบกฎหมายทุกฉบับที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเพื่อยืนยันต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับว่าวันนี้สภาของพวกเราเป็นหลักยึดให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ไม่ใช่โหวตนายกรัฐมนตรีเสร็จแล้ว
ผมว่า
จบแล้วแล้วก็กลับบ้านกันไป
ท่านณัฐพงศ์ครับเรื่องพาดพิงของท่านก็คิดว่าพอเพราะว่าท่านมีรายชื่ออภิปรายด้วยนะท่าน
ครับ ก็ขออนุญาตท่านประธานที่ผมอาจจะขอใช้สิทธิ์ในการอภิปรายตอนนี้เลยเนื่องจากว่าถูกพาดพิงนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อการลงมติของพรรคประชาชนด้วย
รายชื่อ ครับ ครับพอครับครับครับได้ ครับขอบคุณครับ
นะเพราะนั้นผมอยากได้คำยืนยันจากเพื่อนสมาชิกทุกพรรครวมถึงท่านประธานเองด้วยครับ
ก็ ครับ
ว่าถ้าจะมีการเลื่อนระเบียบวาระโหวตนายกเสร็จแล้วพรบที่สำคัญอีกหลายฉบับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ